ช่วงนี้รับงานแน่นเหลือเกินต่อไม่ได้แทบไม่ได้พักเลยในการทำงานสำหรับต่อแล้วนะเพราะช่วงนี้
เอ้ยผมชัดเจนพี่ว่าผมไม่ใช่ผู้ชายสายพักเท่าไหร่
อ่า
เป็นผู้ชายสายทำงานเป็น
เออ
active เป็นคน active ครับ
เป็นไงครับความรู้สึกที่เราเป็นแบบเหมือนว่าเป็นคนหนึ่งเป็นดาราคนหนึ่งในบ้านเราที่แบบว่ามีงานต่อเนื่องเลยในเรื่องของงานอีเวนต์
อืต่อเนื่องเหรอ
ใช่พูดเดี๋ยวนี้ดาราทุกคนหายไปหมดแล้วนะ แต่ต่อธนภพจะบ่อยมาก
ไม่ผมรู้สึกว่าเราก็สลับสลับกันแหละครับเพราะว่ามันก็เป็นช่วงแล้วก็ เอาจริงๆไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะเราก็ยอมรับว่าเราก็ไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้นเพราะว่าเวลาเรา plan แบบอย่างเช่นโปรเจกต์การแสดงเราอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าที่ผ่านมาผม plan ว่าผมจะออกมาทุกปีอะแต่มันไม่เคยทำได้เลย
อ่า
มันจะกลายเป็นปีเว้นปีตลอดอะไรเงี้ยครับใช่มันก็ด้วยปัจจัยหลายอย่างแต่ว่าอยากให้ทุกคนที่ดูอยู่เข้าใจแล้วนะว่าจริงๆแล้ว
อืม
อยากผลิตงานออกมาให้ทุกคนดูได้ทุกปีนั่นแหละ
อืม
ใช่
แต่อย่างเวลาจะรับงานต่อเราจะดูอะไรอย่างไหนอย่างไหนก่อนว่าจะเหมาะกับตัวเองไหมหรือไม่อะไรอย่าง
ช่วงนี้ก็สไตล์ก็เปลี่ยนอีกแล้วครับ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนจะเป็นบทนำใช่ไหม
อ่าฮะ
ตอนนี้คนนำ
อืม
แล้วไม่ใช่คนเบื้องหน้าด้วยคนเบื้องหลัง
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าเราให้ใจกับทีมงานมากขึ้นแล้วเรารู้สึกเราอยากสัมผัสทีมงานหลายๆแบบเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มศึกษาพี่ๆทีมเบื้องหลังเยอะขึ้นนะครับว่าแบบเอ้ยพี่ภูมิกับคนนี้หุ้ยคนนี้เก่งเราน่าจะแบบไปอยู่ในมือเขานะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า แต่เหมือนว่าแสดงว่าเราต้อง พิถีพิถันในเรื่องคุณภาพมากขึ้นถ้าเกิดเราดูถึงเบื้องหลังว่าใครจะมาเป็นช่างภาพใครจะมาเป็นกำกับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เออ เรียกว่าผมสนใจแล้วกันแต่ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราไม่ทำงานกับคนไม่มีชื่อนะ
อืม อ่าฮะ
มันหมายถึงว่าบางคนเราแค่เจอกันแล้วได้คุยกันอะ
อืม
เราจะรู้เลยว่าเขาอะอยากทำงานจริงๆหรือเปล่าหรือเขาแบบมี passion ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ผมมาชอบทำงานกับคนมี passion
เอองั้นแสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดจะเรื่องเรามาเราจะต้องดูก่อนว่าเออทีมงานมีใครที่แบบว่าเออเราพอจะคุยได้ว่าจะแบบว่าส่งต่อ passion กันได้หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่หรอกเอาแค่ผมรู้สึกว่าทีมนี้เขาแบบ ตั้งใจและดูมันอ่ะถ้าเราทำเราก็ไปหมดฮะ
เออ เออ
แล้วก็แต่ว่าเรื่องบทก็ไม่ได้เข้มข้นน้อยลงผมก็ยังรู้สึกว่า
เออ
ยังพิถีพิถันเพราะว่า เราไม่ได้มีความคิดจะ อยู่กับที่
เออ
เรายังอยากแบบไปข้างหน้ายังอยากพัฒนาตัวเองแล้วก็ยังรู้สึกว่าน่าจะยังพัฒนาได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม
มีบทไหนที่เราเฝ้ารอไหมคะต่อแบบ อยากจะเล่นอยากจะลุยสักทีแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาส
ถ้าเป็นเรื่องเนี้ยน่าจะเลิกพูดไปนานแล้วครับ
เออ
เพราะว่าผมรู้สึกว่า บทที่นักแสดงรอมัน
มัน
ในความคิดผมมันไม่มีครับ
อืม
มันอยู่ที่จังหวะช่วงเวลาช่วงชีวิต
ใช่ เออ
มากกว่าแล้วก็อยู่ที่ว่าแบบช่วงนั้นผมอินอะไรด้วยแบบบางครั้ง บทดีมากแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้มันก็ยากอะแบบ
อืม จะลองแบบว่า
ใช่
ร่างเข้าโครงบทเองแล้วคุยกับนักเขียนบทสักคนหนึ่งแล้วทำมาสักเรื่องหนึ่งไหมต่อในบทที่เราเองอยากจะเล่นจริงๆอะไรเงี้ย
จริงๆที่ผ่านมามันก็คือนะมาตลอดแหละครับแต่เราแค่แบบไม่ได้ออกหน้ามากขนาดนั้นที่จะแบบแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำได้ทุกอย่าง
อ่า อ่า
แต่เราอ่ะชอบช่วยแบบพี่ๆคนอื่นว่าแบบเอ้ยมีอะไรผมแชร์ได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เพราะเราก็เป็นคนเสพเยอะก็ชัวร์ประมาณหนึ่งว่าเอ้ยเราเสพเรื่องอะไรที่มันแบบ
อ่า
ไม่ใช่ชีวิตประจำวันเยอะอะแบบ
อ่า
แบบเช่นแบบช่วงหนึ่งมันอินงูอย่างเงี้ยมันก็จะอินสัตว์เลื้อยคลานเรื่องสัตว์เลื้อยคลานแชร์ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้ไปเริ่มแชร์กับพี่แอนหรือยังฮะ
ก็คุยเรื่อยๆครับ
<laughs>
<laughs> อ้าวแต่อย่างพี่แอนนี่คือ
เออ
เพราะเขาเป็นคนที่ผมอยากทำงานด้วย
อืม
ผมรู้สึกว่าชอบไฟในตัวเขา
อ่า
มันร้อนแรงดี
เออ
ใช่
แต่
ได้ยินกิตติศัพท์พี่แอนมาบ้างไหมคะแบบว่าเวลาอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องนั้นผมไม่เทครับเพราะผมรู้สึกว่า แต่ละคนมันเคมีไม่เหมือนกัน
อืม
ต่อให้เราได้ยินแบบไหนไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามมันไม่ได้แปลว่าเราจะเจออย่างนั้น สุดท้ายมันคือตัวเรามากกว่าแล้วก็แต่สิ่งที่ผมเก็บแล้วผมแบบจำแม่นเลยก็คือ เขาพิถีพิถันในงานเขา ผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยเอาแค่เนี้ยแค่ประโยคสั้นๆ passion มันแบบแน่นมากเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จะต้องเตรียมตัวไปละลายพฤติกรรมกับพี่แอนไหมฮะ
ก็ถ้าพี่เขาพร้อมเริ่มเมื่อไหร่ผมก็พร้อมเริ่มเลยครับ
ขั้นตอนแรกอาจจะต้องไปชวนกันวิ่งก่อน
อุ้ยแรงมาก <laughs> หนีวิ่งบ่อยมากผมอะ
เรามี skill มั้ยเรามี skill หลังจากที่เราไปซ้อมวิ่งมาเดือนที่แล้ว
skill ไม่มีอาจจะมีขาที่ยาวผมเดินเร็วสู้ได้
อ่า
วิ่งหน่อยเดี๋ยวผมเดินเร็วตาม
แสดงว่าถ้าพี่แอนชวนไปละลายพฤติกรรมในแนวนั้น ที่ตอบคิดน่ะ
ก็ถ้าพี่เขาสามารถทำให้ผมตื่นได้ผมก็ไปฮะ ตื่นยากตื่นยาก
เราจะบอกเลยว่าต้องตื่น6 โมงเช้านะ
จริงเหรอ เช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะมันต้องไปสูดอากาศไงสวนเบญจกิติ
เมื่อผมเห็นก็มีคนวิ่งเย็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่แอน
แต่ถ้าวิ่งกับพี่แอนต้องวิ่งตอน
ไปตีห้า
เอาเปลี่ยน
เช้าไง
อ๋อ
พี่แอนไปจากทองหล่อ
ตอนเช้า
ชวนพี่แอนวิ่ง
ตอบดูกังวลนะเหมือนไม่อยากรับละครเรื่องนี้แล้ว
ตอนเย็นบ้าง
ไม่
เรา
ถ่ายรูป
อาจจะเป็นเข้ายิม
เกรงใจเขาไหม
ไม่เดี๋ยวนี้มีโซเชียลเดี๋ยวถ่ายส่งกันบ้านก็ได้
แทน อาจจะเป็นเข้ายิมแทน
หรือเดี๋ยวผมวิดีโอคอลแม้ตอนวิ่งว่าพี่ผมวิ่งอยู่นะฮะ
คือมีแผนสำรองอ่ะถ้าเราพูดถึงเรื่องขาแล้วเราพูดถึงเรื่องรูปล่าสุดที่หลายคนมองว่าอันนี้คือพีพีเลย
ใส่กางเกง ใส่กางเกงขาสั้น
ที่เราไปถ่ายรูปล่าสุด
นั่งเก้าอี้
เราดูโพสเป็นมุมแต่ละมุมคือใช่เลย
ที่ทำไมพูดงั้นผมเกิดก่อนนะ
ไอเราเกิดก่อน
ไม่สุดท้ายผมว่า แน่ เราข้ามเรื่องหน้าตาไปเนาะ
เออ
คล้ายกันมันทำอะไรไม่ได้
เราเห็นแล้วเรารู้สึก
หมายถึงว่าอย่างสไตล์แต่งตัวผมรู้สึกว่าคนเรามันเปลี่ยนตลอดแล้วก็ยุคนี้เอาพูดจริงผมเริ่มอินเสื้อผ้าผู้หญิง พูดจริงว่าเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าเราอยากทำให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่มีกำแพงหรอกไม่ว่ามันจะ cutting ผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามันเหมาะก็คือเหมาะจบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ติดใส่ขาสั้นอยู่แล้วมันจะบานอีกสักหน่อยก็ไม่น่าเป็นไรอะไรเงี้ย
แล้วอย่างเราเห็นรูปเรารู้สึกว่าเหมือนพี่พีไหม
แต่อะไร เพราะหลายคนบอกว่าค่าโพสและค่าโพสและองศา
ไม่เอาจริงป่ะตอนลงคือมั่นสุดๆว่า เป็นตัวเองสุดๆ
แต่พอดูเลยช่วงที่บิดขาไขว่ห้าง
แต่พอคอมเมนต์มา
ก็เนี่ยก็เป็นหน้าแบบ
จริงๆแล้วพอคนไปเม้นต์แล้วมันรู้สึกยังไงวะเอ้า
ไม่รู้สึกเอาจริงๆเพราะว่าผมกับพี่อะเอาตรงๆก็คือมันรักกันอยู่แล้วอะ
เออ
เราอะไม่ได้ติดเอาจริงๆเวลาใครจะบอกว่าแบบเอ้ยเหมือนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันรับได้หมดอะฮะแล้วยิ่งเราทำงานอยู่ตรงนี้ด้วยมันก็ไม่ได้แปลกมันก็เป็นความคิดส่วนบุคคลแต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็รู้ตัวเองแล้วกันว่าเอาจริงอย่างผมกับพี่อะ อ่ะพี่เคยเจอเราทั้งคู่อะเอาอะไรมาเลียนแบบกันก่อน มันไม่มีอะไรจะมานั่งเลียนแบบกันได้หรอกแบบมันคนละทางกันอะไร
แต่เราไม่กังวลกับเรื่องกางเกงเราใช่ไหม
กังวล
มัน
บ้าง
ประมาณกี่โมงอะพี่ต่อ
16
16
มั้ง
อ่ะไม่งั้นพี่ต่อเวลาถ่ายรูปเสร็จเราดูไหมว่า มันโอเค
ดู
เช็คความเรียบร้อย
ไหม
ดูแต่ว่าผมเป็นคนดูไม่ค่อยละเอียดจะมีพี่กบผู้จัดการอ่ะช่วยเรื่องคือพอมันบานนะฮะมันจะมีเหลี่ยมที่ต้องระวัง
อ่าอ่า
เออใช่
เออ
ใช่
ใช่ปะล่ะ
ใช่
มี ก็จะมีทักบ้างว่าเอออันนี้ลบได้ไหม
อ่า
ดึงได้หรือเปล่า
อ่า
หรือเบลอนะ
อ่า
หรือเราจะแปะทับไปเลย เพราะตอนนี้มันมีรูปหนึ่งที่กำลังจะลง
อ่ะเดี๋ยวพี่ save เลย
แล้วมันอาจจะแบบมันอาจจะต้องใช้วิธีแปะเลยถ้าจะลง
อ๋อ อันนั้นก่อนแปะพี่ขอดูว่ามันผ่านเซ็นเซอร์ไหม เผื่อมัน
มันอยู่ในกล้อง
เผื่อความเห็นไม่ตรงกัน
แต่รูปมันดุดันประมาณหนึ่ง
โฆษณากันจริงหรือเปล่า
ตั้งแจ้งเตือนก่อน
ไม่ ได้ดุดันในแง่หน้ามันดุดันในแง่รูปร่างอะ
อ๋อ แสดงว่าผู้จัดการก็ต้อง save เราใน ทุกๆองศา
ไม่เราก็ผมแชร์เพราะว่าผมเป็นคนเลือกรูปไม่เก่งหมายถึงว่าผมอ่ะเป็นคนที่สมมติว่าผมบอกว่าหน้านี้ดี ทุกคนจะพูดว่าไม่เห็นดีเลย
มันขัดกับคนอื่น
สมมุติว่าถ่ายโฆษณาลูกค้าจะชอบถามเราไงว่าน้องต่อชอบรูปไหนคะ นี่ครับทุกคนจะแบบ พี่กบว่าไงคะ <laughs> ถามเราแล้ว
จริงๆมันมีเสีย self ไหมเพราะด้วยความรู้สึกของเราว่ารูปเนี้ยองค์หน้าเราดีแต่คนอื่นรู้สึกว่าไม่ใช่
ไม่เสีย self เลยเพราะว่ารู้สึกตัวเองมาไกลมากจากเด็กผู้ชายที่ไม่ชอบถ่ายรูป
เออ
วันนี้พยายามถ่ายรูปได้บ่อยผมว่าผมมาไกลมากแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแฟนคลับก็น่าจะเห็นว่าเฮ้ยพยายามแล้วนะ
เออ
สุดๆแล้วเหมือนกันถ้าไปมากกว่านี้จะไม่ใช่ตัวเองแล้วนะ ใช่ซึ่งเราก็คิดว่าแฟนคลับเราไม่น่าอยากให้เราถึงจุดนั้นนะที่เราแบบไม่ใช่ตัวเอง
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันวิธีการโพสหน้ากับวิธีการโพสที่โชว์ ใส่เกงขาสั้นอะต่อรู้สึกว่าอันไหนมันคือความมั่นใจสำหรับเรามากที่สุด อย่างบางคนจะโพสหน้าแค่หน้าแต่บางคนรู้สึกว่าต่อว่าเอ้ยใส่เกงขาสั้นแล้วดูแบบมั่นใจดูเป็นตัวเองสำหรับต่อว่ารูปไหนมันดูโอเคสุด
พี่คิดว่าผมถ่ายรูปเก่งแล้วเนี่ยถามขนาดนั้น ยากจังเลยอ่ะ
เออ
ผมเป็นคนที่ ส่วนใหญ่รูปมันจะดีเสมอถ้ามีคนชวนถ่าย
เออ
เพราะมาตรงนี้สิมาตรงนี้
หมายถึงว่าเขากำหนดให้ว่าเออวันเพลงนี้ตรงนี้ตั้ง
แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเป็นแบบสมมติวันหนึ่งเราแบบมี feel เราอยากถ่ายรูปอ่ะ
เออคิดเอง
เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อยสิอันเนี้ยพังแล้ว
เออ
ไม่น่าจะได้ตามที่ต้องการ
เพราะว่าเราไม่ได้มี sense ขนาดนั้นที่ว่าตรงนี้มันจะดี
ถ้าแต่เส้นถ่ายรูปต้องดูคนอื่นด้วย
แต่ถ้ารูปดีสุดนะเอาในชีวิตเลยนะรูปแฟนคลับ
อ๋อที่แฟนคลับถ่ายให้คือแต่ถ้าแฟนคลับเรารู้เขารู้ทุกมุมเลยว่าของต่อ
มันเหมือนกับว่าถ่ายด้วยความรักอะ
อ๋อ
เอาจริงมะ
แล้วเราอ่ะแล้วเราแล้วมอง
เราถ่ายด้วยความตั้งใจ
ก็อะไร
คือแบบทุกการกระดิกนิ้วที่มันมาจากความรักรักรักอย่างเงี้ย แล้วแบบเอาจริง
เออ
จะมีใครนั่งเลือกรูปให้เราขนาดนี้วะ
เออจริง
อะไรอย่างเงี้ยใช่
เราถ่าย10 รูปแฟนคลับถ่ายไป1,000 รูป
ใช
รูป
่
เราได้แค่หนึ่งรูป
ใช่
ก็ขอบคุณแฟนคลับว่าขอบคุณที่เลือกรูปที่องศาดี
ต่อขอย้อนไปรูปขาสั้นค่ะนอกจากสาวๆแล้วมีแบบว่าคอมเมนต์แบบพี่ๆแบบว่า
ฮะ
แบบสายแบบอะไรเงี้ยมาแซวเราบ้างไหมคะ
ถ่ายไหนครับ
แบบว่าเป็นพี่ๆแบบ สาวๆอะไรเงี้ย อาจจะเราอาจจะแบบว่ามีแบบเออมาชื่นชอบเยอะขึ้นมาแซวเราอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแก๊งแก๊งหน้าผมของผมก็เป็นเรื่องปกติครับก็แซวกันข้างหลังอยู่แล้วอะไรเงี้ยบอกว่าใส่อีกซี่ใส่อีกชอบอะไรเงี้ย ใช่ ไม่แต่ว่าผมว่า ผมไม่ค่อยเจอคนไม่มีมารยาทอะครับเอาตรงๆมันเป็นความโชคดีของเรามั้งว่าแบบ
อืม
ผมไม่ค่อยเจอคนที่แบบเพราะผมรู้สึกว่าการที่ คนมาวิจารณ์รูปร่างหรือมุมหน้าคนอื่นอ่ะ
อ่า
มันเป็นเรื่องมารยาทนิดนึงเหมือนกันอ่ะที่แบบจะมาบอกว่าเฮ้ยมุมนี้ไม่เห็นดีเอ้าแต่ถ้าเราชอบล่ะ
อ่า
มันเป็นสิทธิ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ ครับ
รอบหน้าสั้นกว่า16ได้ไหมคะ
ฮะ
สั้นกว่า16อีกได้ไหม14ได้ไหมพี่ต่อ
มาอันเนี้ยสุดแล้วพี่ไม่งั้นมัน
<laughs> ทีละ
ไม่ได้แล้ว ขายาว44ใส่10
เออไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะธนภพ
ขอบคุณครับ